หากครั้งนี้กูทำภารกิจสำเร็จ กูจะได้มียศ มีศักดิ์ศรี ไม่ต้องละอายใครให้ใครทำความขนมได้อีก เมื่อวานเรือผู้กันใช้กระสานเป็นอาวุธทำลายไฟ บัดนี้ถึงแม้ฟ้าจะยังไม่เปลี่ยน แต่ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่า เรือจะหันหัวไปทิศทางใด
นะครับให้กับแมนสรวงด้วยนะครับ และท่านถัดมาเลยนะครับคุณณัฐวิทย์ณัฐวินนะครับวัฒนกิติพัฒน์หรือว่าอาโปขอเรียนเชิญเลยครับ ถัดมาขอเรียนเชิญนะครับคุณธนายุทธถากูลอัธยานะครับหรือว่าคุณต๋องครับต๋องเชิญเลยครับ อีกหนึ่งท่านนะครับขอเรียนเชิญคุณอัศวพัฒน์ผลพิบูลหรือว่าคุณบาสครับ และนอกเหนือไปจากนี้อีกหนึ่งพลังนะครับในการรังสรรค์นะครับท่านเป็น Director Acting Director and Script Writer อาจารย์ประจำสาขาวิชาสื่อและการสื่อสารวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลขอเรียนเชิญครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพันภาษาทูตเทียนนะครับหรือว่าครูหนิงครับ เอาละครับช่วงประมาณสามสิบนาทีจากนี้นะครับเราคงจะได้พูดคุยนะครับกับทั้งเจ็ดท่านบนเวทีด้วยผมขออนุญาตเริ่มต้นแล้วกันนะครับ
ก็เขาเขาเข้ามาด้วยด้วยความจำใจบางอย่าง ที่เกิดขึ้นในชีวิตเขาซึ่ง อ่าซึ่ง
เดี๋ยวแปลด้วยนะครับพี่
ซึ่งถ้าเกินอีกสามวิจะ spoil แล้วฮะดึงกลับมาแป๊บหนึ่งก็ คือเขามาที่นี่แล้วเขาเขามาเจอคนต่างๆนานาแล้วก็กลายเป็น จุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ต่างๆทั้งในด้านที่มืดสุดขั้วแล้วก็สว่างเจิดจ้า มันเกิดขึ้นในแมนสรวงก็เขาคือหนึ่งตัวละครที่ มีบทบาทในเรื่องนี้ครับ
ท้าทายมากนะครับผมขอไปที่อาโปกันบ้างเมื่อสักครู่เราเห็นนะครับลองเช็คการไร่รำด้วยอยากทราบว่ารับบทเป็นอะไรความท้าทายเพราะครั้งนี้ต้องย้อนตัวกลับไปนะครับในยุคนั้นยาวนานมากเป็นร้อยปีเลยความท้าทายในการรับบทดังกล่าวเป็นยังไงบ้างครับเชิญเลยครับอาโปครับ
เอ่อผมอโป Nnattawin นะครับรับบทเป็นเขมครับในเรื่องแมนสรวงก็ โปเชื่อว่าทุกยุคทุกสมัยทุกคนต้องการเติบโตทางด้านหน้าที่การงานไม่ว่าทุกคนจะอยู่ในอาชีพอะไรซึ่งเขม คือไพร่ ในยุคเมื่อร้อยปีก่อนงั้นเขาต้องการที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากที่จะสบายขึ้น งั้นเขาเลยใช้สิ่งที่เขารักคือการรำเนี่ยในการไต่เต้าชนชั้นทางสังคม แล้วมันดันบังเอิญว่า มันเจอเหตุการณ์หนึ่งทำให้เขาต้องเข้าไปในแมสวงเพื่อหาเอกสาร หนึ่งฉบับ มันทำให้เรื่องราวมันเกิดขึ้นนะและทำให้เขาได้โตขึ้นแล้วเข้าใจสิ่งต่างมากขึ้น
ผมก็ก็เป็นเจ้าของแมนสรวงนะเป็นลูกชายของเจ้าของแมนสรวงก็ดูแลกิจการภายในทั้งหมดนะครับผมแมนสรวงนี่คือเป็นสถานที่ที่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นนะครับเป็นชื่อเรื่องแล้วก็เป็นสถานที่ที่เหตุการณ์หลักทั้งหมดเกิดขึ้นที่นี่นะครับผม
เป็นเพื่อนรักของเขม ว่านเป็นเป็นเด็กที่ใส่ซื่อแล้วก็เขาเป็นลูกกำพร้า คนคนเดียวที่เป็นครอบครัวเขาก็คือเขม เพราะฉะนั้น ไม่ว่าเขมจะทำอะไรว่านก็จะตามไปตลอด
ตัว แบบอย่างเป็นทางการสักทีหนึ่งนะคะหลังจากที่หลายคนรอโปรเจกต์นี้มานานมากเป็นไงบ้างคะคุณปอน
เออผมตื่นเต้นนะเพราะว่าอย่างที่บอกเสียงสั่นเลยเนี่ย คือมันลุ้นมากครับเพราะว่ามันทำจากแบบ จากที่เราไม่เคยรู้ไม่เห็นภาพมันก่อนเราเห็นภาพไปพร้อมๆกันทุกคนคือเราคุยกันเยอะมาก ต้องบอกว่าที่นักแสดงบอกว่าเราทำงานร่วมกันเราทำร่วมกันจริงๆนะไม่เคยมีอะไรที่เราไม่ถามกัน
ค่ะ อืม
แล้วก็ทีมบททีม production ทุกคนเหมือนแบบใส่สุดแรงแล้วอะแล้วจนวันนี้มันจะได้ฉายแล้วอะแบบ
อืม
มันตื้นตันนะครับแล้วก็ วันนี้เราเห็นภาพนี้แล้ว
อืม
ซึ่งที่ผ่านมาเราเราก็เราก็คาดหวังแหละว่าเราอยากได้รับการสนับสนุน ภาพยนตร์ไทยซีรีส์ไทยแบบอยากให้ช่วยกันอะเพราะเพราะเราจริงใจจริงๆแล้ววันนี้เราเออขอบคุณมากมันมันก็ตื้นตันนะครับ
ค่ะ นักแสดงล่ะคะ เห็นหน้าตาตัวเองในอันนี้จะขึ้นไปอยู่จอใหญ่ในโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศแล้ว
ก็ดีใจมากครับ คือคือเพราะว่าตั้งแต่ตอนถ่ายซีรีส์ KinnPorsche เนี่ย คือมันก็พาเราไปแบบไกลมาก ทั้งในไทยทั้งต่างประเทศอะไรเงี้ย ณ วันนี้มันมันเป็นหนัง เชื่อว่าทุกคนทั้งในไทยและต่างชาติก็ ก็เฝ้ารอพร้อม support แล้วคิดว่าหนังมันทำให้เข้าถึงคนได้มากขึ้น เชื่อว่าเราจะมีความสุขไปด้วยกันเลย
อ่า นายค่ะ
ดีใจมากครับ แล้วก็ตื่นเต้นมาก เพราะว่า เอ่อเด็กๆ เราเคยมีโอกาสได้ไปดูหนังไทย
อืม
ที่โรงเรียนพาไปดู
อ๋อ
แล้วเราเห็นถึงว่าเอ้ยหนังไทยมันมี potential มันมีแบบนั่นนู่นนี่เยอะขนาดนี้เลยเราก็ตื่นเต้นตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วนะ
อืม อืม
แล้ววันหนึ่งที่เรามีโอกาสได้ มาเป็นนักแสดง ได้มาเล่นหนัง ที่เกี่ยวกับความเป็นไทยด้วยเนี่ยผมรู้สึกตื่นเต้นและตื้นตันด้วยและมีความสุขพอมันจะใกล้ออกเนี่ยผมจะรู้สึก อืมตื่นเต้นและนี้ลักลีในใจอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเป็นความรู้สึกที่ดีเพราะเราจะได้ส่งงานที่สร้างอย่างแรกทำให้คนมีความสุขอย่างที่สองคงเป็นแรงบันดาลใจเล็กๆให้น้องๆอยู่ เด็กที่เด็กกว่าเราเนี่ยเขาเขาเห็นว่าหนังไทยก็ยังมี potential และมี potential มาก ผมก็ happy มากที่แมนสรวงจะได้เข้าฉาย
พี่ปอนฮะพอมันเป็น boy love แล้วพอมันเป็นภาพยนตร์
อืม
ความความเป็นภาพยนตร์มันจะเป็นยังไง แล้วมันก็เป็นหนังพีเรียดด้วย
ผมอ่ะ อยากจะบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะอยากให้ เราไม่ไม่จัดประเภทมันได้ไหม มันคือภาพยนตร์ที่ดีเรื่องหนึ่งจริงๆผมพูดแต่คินพอร์ชแล้ว แต่ผมอ่ะจะถูกบอกว่าไม่ได้ เราต้องจัดประเภทเพราะนี่คือซีรีส์วายแล้วผมก็จะคนที่ต่อสู้กับเรื่องแบบนี้บ่อยมากว่าซีรีส์ที่ดีคือซีรีส์ที่ดี หนังที่ดีคือหนังที่ดี
ค่ะ
ManSuang ดูได้ทุกคน
อืม
ผมว่าจะไม่มีใครผิดหวังจากเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นแฟนๆกลุ่มที่ support เราหรือคนที่ไม่เคยดู ผมอยากให้ทุกคนไปดูมันคือภาพยนตร์ไทยที่ดีที่คนไทยควรภูมิใจ ผม
อย่างการค่ะ
ผมบอกเลยว่า สิ่งที่ผมรู้สึกชัดเจนที่สุดเมื่อเมื่อคืนผมไปทำ music score ตัว final มา ผมรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้ผมภูมิใจความเป็นไทยในตัวผมมากขึ้นดิ
อืม
เมื่อย้อนกลับไปสมัยก่อนผมมีความรู้สึกแบบ เหมือนเด็กหลาย ๆ คนรู้สึกแบบมันมันเป็นไทยแม่งไม่ work ว่ะอ่าอันนี้บอกตรงๆ
เออ
แต่ณวันนี้ผมภูมิใจผมรู้สึกว่ามันเห็นภาพมันมันมีโอกาสแล้วมันมีพลังใหม่ ๆ เพราะว่าพอมันมีโซเชียลแน่นอนมีทั้งบวกและลบแต่ว่าโซเชียลอ่ะผลักดันตั้งแต่คินพอร์ชจนมาถึงวันนี้แล้วก็สื่อมวลชนทุกคน อันนี้ผมว่ามัน มันมันยิ่งใหญ่มากจนเรามีความหวังแล้วแหละก็เลยบอกว่า
เออ
ไม่อยากให้ไปจำกัดตรงนั้นนะครับ แต่รับรองว่าคนดูไม่ผิดหวังใครดูก็ได้ เรื่องนี้เป็นหนังที่ดีเรื่องหนึ่ง
อย่างการ present นะคะพี่ปอนเราเรา present ยังไงเพราะว่าเราไม่ได้มองแค่ในตลาดไทยละมันมีตลาดต่างประเทศด้วยที่เขาอาจจะเข้ามาดูแล้วเขาจะ get in กับ feel ของหนังไทยยังไงแค่ไหน
ผมบอกเลยว่าเนี่ยเป็นคำถามที่ดีมาก เพราะระหว่างนี้ที่เราพยายามเดินหน้าผลักดันหนังไปภาพยนตร์เรื่องนี้ไปเมืองนอก เราโดนปัญหาเรื่องนี้เยอะปัญหาเรื่องของวัฒนธรรมที่ต่างกัน
อืม
เขามองว่าความเป็นไทยลำเลิมเขาไม่เข้าใจ
อ่า
แต่ผมทำไมรู้สึกว่าเรายังดูหนังที่เป็นการแสดงของ ต่างชาติได้เลย ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วพลังจากในไทยนี่แหละจะทำให้คนเขาเห็น และเขาจะรู้ว่าจริงๆลำไทยมันงดงามมากจริง ๆเราจะไม่ต้องไปดูแค่ในการลำแก้บนอยู่บนเรือสำราญอีกต่อไปอ่ะ
อืม เออ เออ
คือในเรื่องนี้มันมันสวยงามและ ไม่ได้เป็นเรื่องหลักของเรื่อง
ค่ะ
เรื่องหลักของเรื่องคือความสนุกความบันเทิงและความลุ้นเพราะมันเป็นสืบสวนสอบสวนเนาะแต่ภายใต้สิ่งเหล่านี้มันมีความงดงามและประณีตแบบไทยและแน่นอนสำคัญที่สุดคนไทยอ่ะผมว่าทุกคนตรงนี้เหมือนกันหมด
อืม
คนไทยเป็นคนม่วน
อืม
เราเป็นคนสนุก เราชอบความสนุก
เออ
เรื่องนี้มีครบ
เออยังอืม
เรา เรามีโอกาสเอาหนังเรื่องนี้ไปต่างประเทศบ้างแล้ว
ไปฉายที่จีน
ใช่ครับ
โอกาสแล้วเราความตั้งใจของเราอยากให้เรื่องนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของบ้านเรา
มาแล้วใช่ไหมคะที่นั่น
มัน
คำนี้ผมขอย้ำอีกทีหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์สำคัญมาก คือจริงๆ ที่ผ่านมารัฐบาลจะพูดบ่อย
อ่า
หรือคนลงข่าวบ่อยว่าซีรีส์วายที่เราพูดกันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่แค่คินพอร์ชหลายเรื่องหลายเรื่องทำได้ แต่เราไม่ได้รับการสนับสนุน ณวันนี้เริ่มแล้ว ผมได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐนิดนึงแล้ว แต่สิ่งที่อยากได้จริงๆ คืออยากได้จากคนไทยด้วยกันนี่แหละครับ ซึ่งต้องเลิกแบ่งประเภทก่อนว่า นี่คือนักแสดงจากวายจะเล่นได้ไม่ได้
อ่า
เฮ้ยเขาคือนักแสดงที่ดี ไปดูได้เลยว่า acting แบบนี้คือดี
อืม
เราเราให้หลาย ๆ ชาติที่เป็นคณะกรรมการดู หรือคนที่ตรวจสอบภาพยนตร์เรื่องนี้ดูทุกคนชมหมดเลยว่าเป็นการแสดงที่ดีผมเลยบอกว่า support กันเถอะเริ่มจากในบ้านเราก่อนซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเกิดขึ้นได้กับทุกคนนี่ก็ซอฟต์พาวเวอร์
อืม
ถูกไหมครับพอคุณไปดูแล้วบอกต่อนี่ก็ซอฟต์พาวเวอร์ต่างชาติอย่างนี้เขาเขาตามดูแหละว่าพวกเราพูดว่าอะไร
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยกันได้อยากอยากให้ช่วยกันแล้วบอกว่าคาดหวังนะว่าจะ จะประสบความสำเร็จเพราะว่าวัฒนธรรมไทยมันจะได้ถูกแบบ เข้าไปในใจเด็กๆรุ่นใหม่ที่ลืมกันไปแล้วอะคุณรู้จักนาฏศิลป์อะคุณรู้ลึกขนาดไหนถูกไหมไม่มีแต่อันเนี้ยมันทำให้คนกลับมาสนใจมากขึ้นผมเลยแบบอยากจะเพิ่มด้วยว่าใส่ชุดไทยไปดูหนังกันนะครับเราลองดูเราสร้างบรรยากาศแบบนี้กันอีกที
อืม เออ
พี่ปอนใส่อะไรเข้าไปบ้างครับในหนังเรื่องนี้สำหรับวัฒนธรรมไทย
เอ่อผมว่าจริงๆมันเป็นรากเหง้าของคนไทยทุกคนผมว่าตรงเนี้ยคนไทยคำว่าไทยแท้วัดไม่ได้หรอกแต่ไทยจริงๆข้างในอ่ะเราเป็นแบบไหนเราโอบอ้อมอารีเราคนรักสนุกเราคนประณีตเราเป็นคนที่เข้าใจไม่ยากแต่ก็เข้าใจไม่ง่าย
อืม
อย่างนี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพยนตร์เรื่องนี้ครบรสมันเหมือนแบบ และบังเอิญบังเอิญด้วยที่ตอนนี้มันเข้ากับสถานการณ์บ้านเมืองอย่างมากผมบอกเลยว่าใครที่ไปดูออกมาจะรู้สึกแบบ ต้องมีอะไรเกี่ยวกับบ้านเมืองมาได้พูดถึงมันเข้าเหลือเกินอ่ะมันมันคงเป็น เป็นเรื่องบังเอิญที่ที่น่าสนใจ
ค่ะ อันใน part ของด่านหินบ้างขอถามนักแสดงนะคะมุมมองของเรื่องเซ็นเซอร์เรามีอุปสรรคหรือปัญหาอะไรไหมคะเพราะว่าคนวงการอุตสาหกรรมภาพยนตร์ส่วนใหญ่จะเจอเรื่องปัญหาเซ็นเซอร์ที่อาจจะแบบ ไม่เข้าใจเขาว่าเขาจะเซ็นเซอร์ตรงนี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ย
อย่างที่พี่ปอนบอกว่าหนังเราดูได้ทุกคนและทุกชาติ นั่นหมายความว่าเรื่องเซ็นเซอร์อันนั้นคือ ตัดออกไปเลยเพราะว่าทุกอย่างเราทางทีมเรา
อืม
research มาครบแล้ว คิดมาดีแล้วว่าอะไรที่เหมาะหรือควรที่มันจะเกิดยุคนั้น แล้วถ้าประยุกต์เข้าไปมันจะเหมาะสมเลย
อ่า
ผมผมขอเสริมตรงนี้ได้ไหมครับ
อ่า
คือสมมุติคือตอนนี้เอาจริงผมยังไม่ได้ส่งเซ็นเซอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าผมยังตัดไม่เสร็จ
อ่า อ๋อ
อ่า
ขนลุกเลยนะพี่ป้อง
เอ่อแต่ผมไม่ผมไม่ค่อยกลัวผมมั่นใจว่าไม่น่าจะมีปัญหาแต่ถ้ามีปัญหา
อืม
อืม
ผมว่าอันเนี้ย ไม่น่าจะเป็นผมที่เหนื่อย
อ่า
อ่า
<laughs> น่าจะต้องคนไปถูกตั้งคำถามกับกองเซ็นเซอร์มากกว่าซึ่งผมว่าไม่ไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวนี้มันมีแพลตฟอร์มเนาะ
อืม
คือมันมีช่องทางอื่นนะคุณไปตัดอันนี้เขาก็เห็นอีกทางนึงเพราะฉะนั้นผมว่าเปิดใจกันเถอะครับลดอคติทุกคน
เออเออ
ฝากด้วยนะ
พี่มายพี่มายต้องฝึกหนักมากเรื่องนี้ในการที่จะเป็นนักแสดงตัวนี้ตัวละครตัวนี้ออกมาได้เป็นไงบ้างครับ
พี่ไมค์หรือโปอโปอ๋ออโปก็ ก็ก็ฝึกรำกับกับอาจารย์ที่ที่ที่เขาได้ยกย่องว่า เก่งเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย เราก็พยายามจะถ่ายทอดออกมาให้ ให้เข้าถึงในใจคนไทยทุกคนได้อย่างเต็มที่แล้วก็เข้าถึงใจของแฟนๆทั่วโลก ต่อให้จะไม่ใช่แฟนๆก็อยากให้เปิดใจดูเพราะว่า คือโปเชื่อว่าชาติไหนที่โดดเด่นเรื่องวัฒนธรรมศิลปะเนี่ยมันจะคือประเทศที่ค่อนข้างเจริญแล้ว คือเราอยากให้ประเทศไทยมันเจริญแล้วในมุมนั้นเหมือนกันเลย
อืมอ่ะ
จริงๆขอขอเสริมนิดนึงให้โปรพูด การรำมันยากลำบากมากขนาดไหนที่แบบคืออ่ะผมขอบอกก่อนว่าเวลาคนดังแล้วเบอร์นี้
เออ
เขาจะเลือกไปทำอะไรสบายๆนะรับอีเวนต์ได้เงินเยอะๆแต่เนี้ยฝึกกันแปดเดือนเก้าเดือนน่ะเหนื่อยขนาดไหนอ่ะผมถามให้
เออ
คือ คือผมเหนื่อยกับกับทุก process มาก เพราะว่ามันต้องนับหนึ่งใหม่หมดเลยแล้วบทมันก็ต้องย้อนกลับไป
ค่ะ
มันก็ต้องมานั่งตีความทำกันบ้านกันก่อนที่จะไปถ่ายทุกครั้ง แล้วช่วงนั้นเราเราดันทัวร์ KinnPorsche อยู่ด้วย มันเลยทำให้แบบ process การรับงานเนี้ยมัน หรือหรือการทำงานถ่ายหนังแมนสรวงเนี่ยมันค่อนข้างยาก แต่ว่าทุกอย่างในการรับงานทั้งหมดเนี่ยคือโปกับทีม BeOnCloud อ่ะก็ก็ happy ที่มันจะเกิดอย่างนี้ขึ้น เพราะว่าคือโปเป็นคนซีเรียสเรื่องการรับงานมากมาตั้งแต่แบบ ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอะไรเงี้ยงั้นวันนี้โปโตขึ้นโปก็อยาก เลือกรับงานที่โปรู้สึกว่าโปมีความสุขกับมัน
อืม
คือต่อให้มันมันจะไม่ได้งานเยอะมากหรือว่าแบบทำงานแบบโหเช้าหับแบบทุกวันเงี้ยแต่โปรู้สึกว่าทุกงานที่โปเลือกอ่ะโปจะภูมิใจแล้วถ้าวันนี้โปตายไปโปก็จะมีความสุข
อืม
อืม
อ่ะก่อนที่ไปพัดหนักๆนะฮะให้ทุกคนเลยบอกนิดนึงว่าทำไมคนไทยต้องไปดูหนังแมนสรวงครับทุกคนเลยอ่ะพี่ตอบพี่บาสก่อนพี่บาส
ของตองตองมองว่าคือหลายคนพูดไปเกือบหมดแล้วตองพูดฝั่งของตองก่อนได้ก่อนลองพูดแทนทีมทุกคนแล้วกันว่าวันนี้เราไม่ได้แค่พยายามจะจุดกระแสของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทย แต่เราพยายามที่จะ expand ไปยังอุตสาหกรรมอื่นๆด้วยเพราะฉะนั้นแล้วผมเชื่อว่าหลังจากที่ภาพยนตร์มันฉายออกไปแล้วเนี่ยอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่เรามีการ
อืม อืม
collab กับโคมวาดก็ตาม อุตสาหกรรมเกี่ยวกับเครื่องประดับการแต่งกายอาหารทุกอย่างมันจะได้ถูกการจุดกระแสต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าซอฟต์พาวเวอร์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่การขายวัฒนธรรมไทย แต่มันคือขายสิ่งที่มันแวดล้อมอยู่เกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องภายในนั้นแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่ามันจะได้รับอิทธิพลที่ดีมากได้รับการตอบรับจากคนดูทุกคนที่อ่ะ
อืม
มาสานต่อกิจกรรมต่างๆ
ใช่
และบอกต่อว่ามีอะไรที่ดีบ้างจากภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
อืม อืม
พี่บายครับ
ก็ถ้าพูดในมุมผมคำว่า soft power เรา export ใช่ไหมครับ คนมักจะคิดในมุม export
อืม
แต่ว่าของผมเนี่ยก็อยากให้คนไทยได้กินข้าวอร่อยด้วยเปรียบเทียบเป็นข้าวคือเราส่งออกข้าวที่ดี
อ่า อ่า
เราผลิตข้าวที่ดีด้วย เราก็ต้องอยากให้คนใกล้ๆตัวเรา
อ่า
ได้กินข้าวที่ดีเหมือนหนังเรื่องนี้ครับผมมองว่าเป็นงาน
อ่า
craft งานหนึ่งที่ คนไทยได้ดูจะเด็กผู้ใหญ่ดูแล้วจะสร้างแรงบันดาลใจบางอย่างที่เกี่ยวกับความเป็นไทย เกี่ยวกับความเป็นมนุษย์ และที่สำคัญได้ความบันเทิงในเวลาเดียวกัน ที่สำคัญที่สุดคือถ้าพาตัวเองหรือคนที่เรารักไปดูในโรงหนังเนี่ยมันจะเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่ผมมองว่า ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี เราจะพูดถึง moment นี้ได้
อืม
ก็อยากให้ไป collect moment ฉวยโอกาส moment ตรงนี้มีความสุขด้วยกันครับ
ฝากเลยครับ
อ๋อผมใช่ไหมครับ
อ่ะพี่บาสบ้างพี่บาสบ้างพี่บาสบ้าง
ก็อยากให้ทุกคนไปดูในโรงครับเพราะว่าหนังต้องบอกว่าหนังภาพยนตร์มันก็ถูกสร้างมาเพื่อรองรับ sound ต่างๆในโรงภาพยนตร์เนาะทุกคนก็จะได้รับ sound ประสบการณ์ต่างๆภายในโรงภาพยนตร์เนี่ยอยากให้เข้าไปดูจริงๆแล้วก็ เชื่อว่าหลายๆอย่างในหนังอาจจะทำให้คุณฉุกคิดได้ว่าความเป็นมนุษย์มันคืออะไรครับผมประมาณนั้น
อืมคือโป
วันที่เท่าไหร่ฮะวันที่เท่าไหร่
คือวันวันที่ยี่สิบสี่สิงหาครับคือโปอยู่ในวงการ การแสดงมานานมากซึ่งโปก็เห็นหลายๆคนหรือแม้กระทั่งนักนักข่าวเองคืออุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยมันเหนื่อยแล้วมันจะมีคนทั้งที่ยอมรับและไม่ยอมรับซึ่งซึ่งณวันนี้เราพยายามทำแมนสรวงขึ้นมาแล้วสร้างมาตรฐานใหม่ๆในในการทำงานสิบสองชั่วโมงหรืออะไรเงี้ยหรือทุกคนเท่าเทียมกันเพื่อให้เพื่อให้ทุกคนทุกวงการในประเทศไทยเห็นว่า มันมันยังมีความหวังอยู่แล้วมันแล้วมันเป็นไปได้นะคือมันยังมีความพยายามเกิดขึ้นอยู่แล้วก็อยากให้ทุกคนไป อุดหนุนกันแล้วก็บอกต่อเพราะว่าโอเชื่อว่าการตลาดที่ดีที่สุดมันคือการที่เขารับประสบการณ์ตรงแล้วเขามาบอกต่อมันมันไม่ใช่การขายอย่างดีเยี่ยมแต่มันคือการที่เขาเสพจริงๆแล้วเขาเอามาบอกต่อแล้วเสร็จปั๊บเชื่อว่าเขามีเพื่อนๆต่างชาติแน่นอนแล้วมันจะกระจายออกไปแล้วบวกกับโซเชียลที่มันทรงพลังเหลือเกินเนี่ยที่มันส่งไปถึงทั่วโลกอ่ะเชื่อว่าพวกเขาจะเห็นแล้วเขาจะ มาที่ประเทศไทย
เราไม่อยากให้มันเป็นกระแสเลยให้มันปากต่อปากมากกว่า
โอเคโอเคแล้วเดี๋ยวให้อยู่ โอเคไปหนึ่งสองสาม
แพนไปเลยค่ะแพนไปเลย
พี่แชมป์ถ่ายนะพี่แชมป์ พี่แชมป์ภาพยนตร์หนึ่งคนภาพนิ่งนะพี่แชมป์